ครับวันนี้นะครับจะมาฝากมันจะมาฝากบอกว่าฝากอุดหนุน ปลาร้านะครับลุงป้าปลาร้าโนด้วยนะครับนี่มีสองรสชาติครับอันนี้ใส่ส้มตำเนี่ยอันนี้ใส่แกง แต่ก็อร่อยทั้งคู่อยู่ดีนะครับแล้วแต่คนจะชอบนะครับเพราะว่าก็ต้องไปลองเองนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ขอให้สนับสนุนลุงป้าปลาร้าโนนะครับขอบคุณครับ
ตบหัว ไม่ใช่ตบหัวแล้วรูปหลัง ต้องเอาไม้ไว้ตรงไหนเนี่ย มันจังสีแมน ไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็ได้ หาที่ให้ไว้ไม้ก่อน โอเคตรงนี้แหละ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตน ชาแนลนะคะแล้วก็ฝากช่องไทเกอร์โอมแล้วก็มนโอม ชาแนลด้วย ไทเกอร์โอมก็เกือบเป็นอาทิตย์แล้วแหละไม่ได้ลงนะคะก็ ยุ่งๆอยู่ ยุ่งๆอยู่หลายเรื่องหลายราวนะก็ คุยทนายด้วยนะ ขายของด้วยแพ็คของด้วย แล้วก็จิปาถะนะคะทุกคน ปูก็แพ็คปลาร้าอยู่ฝั่งโน้นแล้ววันนี้แยกย้ายกันทำ ปูแพ็คปลาร้าอยู่แล้วก็เสือกับภาษาก็ ไปส่งของล็อตเช้า ที่ไปรษณีย์นะคะแล้วก็กลับมาก็จะซื้อสีให้กับเอาไว้ทาบ้านแม่อ้วนนะป้ากับปูก็แพ็คของ แล้วก็ก็มี ป้าไทยบ้าน กับพี่แอน ตัดท่ออยู่เอ๊ะไปส่งของย่าชีด้วยใช่ไหม สงสัยย่าชีจะไปด้วยเนี่ยเงียบมิดซิลี เออไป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 นายนะไปอย่างเดียวเลยนาย เออ อ่ะแล้วก็ป้าดารู้สึกมันจะดูท่อท่อแตก <laughs> ป้าดาแม่นบอกโป้ อ่าท่อแตกตั้งแต่วันตอกตอกเสา ตั้งแต่วันตอกเสาท่อแตก ป้าดาก็ดูท่อไป อืม ก็เลยงานก็เลยกระจายกระจายกันอยู่ตอนนี้นะคะก็แบ่งแบ่งกันทำแล้วก็ เตรียมงานปู่ไปด้วยเตรียมงานปู่ไปด้วย วันนี้มีคำถาม หลายๆอย่างมา ซึ่งบางทีก็ ก็อาจจะไม่ใช่แบบบางคนคงไม่รู้นะก็คงจะแบบเดาๆกันไปใช่ไหม บางคนถาม มีคนมีคนทักมาถามว่า ป้าคงอาจจะเห็นในเพจในอะไรแหละนะในเพจในอะไรเขาอ่ะ ก็ประมาณว่า ป้าไปเยี่ยมลุงเนี่ยป้าไปเยี่ยมแบบญาติใกล้ชิดไหม อ่าวันวันที่จะไปเยี่ยมลุงเนี่ยนะป้าก็ เอ่อเพราะว่ามันมีทางทาง ทางเพจทางอะไรเขาก็จะมีแจ้งใช่ไหมล่ะจริงๆป้ารู้อยู่ตั้งนานแล้วแหละ ป้ารู้นานแล้วว่าเขาจะให้เยี่ยมใกล้ชิดอ่ะต้องลงทะเบียนลงอะไร แต่ป้าก็บอกกับลุงว่าป้า ไอเยี่ยมปกตินะ เพราะว่าป้า ไม่อยากเยี่ยมใกล้ชิด <laughs> อ่า ถ้าเยี่ยมใกล้ชิดอ่ะมันก็คุยกันปกตินี่แหละเพียงแต่ว่า ความรู้สึกเรามันจะยิ่งมันจะเกิดความอ่อนแออ่า อะไรคนอาจจะไม่เข้าใจในความรู้สึกของป้านะรู้สึกนึกคิด เหมือนเสือจะมาแล้ว ก็เลยก็เลยไม่ได้ลงทะเบียนเยี่ยมใกล้ชิดเอาเอากระจกกั้นน่ะดีแล้วแหละเพราะว่า อย่างน้อยๆก็คือ ถ้าถ้ามันใกล้ชิดเนี่ยมันจะ หวั่นไหว <laughs> มันจะหวั่นไหวนะทุกคนเสร็จแล้วบ่ ส่งมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยซื้อสีพอดีใช่ไหม โอเค
สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ
โอเคโอเคเดี๋ยวป้าเติมเพิ่มให้ บ้านไม่อ้วนเรียบร้อย ก็น่าจะเป็นลุงเสือทาสี รอกับภาษาอะไรเปล่าก็ให้ แพ็คของไปด้วยอ่ะใบโปรชัวค่อยไปไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวป้าไปส่งกับปุ๊ เดี๋ยวป้าจะไปส่งกับปุ๊รอบนี้ ก็มีครีมมีเซรั่มมีปลาร้าทุกคนกาแฟก็กาแฟก็มีโปรปกตินะคะสามารถโทรสั่งที่แอดมินได้นะคะเราเราไม่ได้จัดโปรนะเพราะว่า มัน มันไม่เยอะแต่สั่งแล้วกลัวไม่ทันกลัวมันไม่มีขาย <laughs> ก็เลยไม่ได้จัดโปรก็เลยจัดเป็นโปรปกติไป ก็ใครสนใจก็ทักสั่งได้นะคะสำหรับกาแฟ คอฟฟี่ สำหรับครีมคอลลาเจนนี้ก็ หลายคนก็คงจะแบบเออใช้กันอีกยาว ใช่เพราะว่าจัดโปรกันยาวรู้สึกว่าเดือนนี้จัดโปรกันเยอะแล้วเสาร์อาทิตย์นี้ก็จัดอีกทุกคน ถ้าใครพลาดไม่ได้ไม่ได้สั่งก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็จัดอีกนะจัดอีก ก็จะขายไปเรื่อยๆแหละทุกคนนะคนเรามีอะไรขายก็ต้องขาย มีสินค้าขายก็ต้องขายสินค้านะคะทุกคน เอ๊ะนี่น่าจะห่อไหม อืม สบู่ จี พี Honey Soap ปลาร้าก็สั่งมาเรื่อยๆทุกคนสั่งมาเรื่อยๆทุกคนก็สั่งมาเรื่อยๆมียอดทุกวัน ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการ สั่ง ทุกออเดอร์เลยอ่าปลาร้าก็ถ้าคนเขาจะเห็นมันมันมีอยู่ก็จะสั่งเรื่อยๆเมื่อกี้นี่คือมันหมด <laughs> เมื่อกี้นี่คือมันหมดนะ สบู่นี่ก็อย่างเงี้ยห้าก้อนก็ สามร้อยสามสิบห้านะคะทุกคน ห้าก้อนสามร้อยสามสิบห้า สนใจก็สั่งมาได้ ไลน์ แอด ที พี Skin Official นะคะ เมื่อกี้ป้าพูดถึงไหนฮะถึงอ๋อที่ว่าไปเยี่ยมลุงใช่ไหม นั่นแหละตามนี้เลยนะคะ ป้าไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะได้ข่าวมา จากที่อื่นเยอะแยะมากมายแต่ป้าก็จะแบบแบบนี้แหละ เยี่ยมปกติไปเยี่ยมปกติ ส่วนเรื่องอื่นก็ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็ เอฟ ซี ก็รอดูกันไปกันแล้วกันแต่ติดตามป้าไว้ทุกคน ติดตามป้าไว้ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยลงคลิปแต่ก็จะพยายามลงให้ได้ เยอะๆหน่อยนะ อืมก็วันจันทร์นี้ก็ไปเยี่ยมลุงปกติ ไปเยี่ยมลุงปกตินะคะ ส่วนใครจะลุ้นอะไรยังไงก็ ค่อยดูกันไป ฝากติดตามกันไปกันแล้วกัน ทุกวันนี้ก็ เร่งเตรียมงานบวงสรวงนะเร่งเตรียมงานบวงสรวง ให้มันได้แบบ การตกแต่งการอะไรให้มันเรียบร้อยก็ พี่วัดก็อยู่ในแผนก อยู่ในแผนกพิมพ์ซองเชิญ เอ่อแขกมาร่วมงานนะที่เป็นแบบเออ ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่แล้ววันนี้อืมก็เชิญมาร่วมงานก็อันนั้นเป็นหน้าที่พี่นุวัฒน์นะการขออนุญาตต่างๆ ก็เป็นหน้าที่พี่นุวัฒน์นะคะทุกคนก็ไม่ต้องห่วง ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยค่อยๆดูกันไป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมฝากสนับสนุนสินค้าด้วยนะจ๊ะ เหมือนเดิมเลย ปลาร้าก็สั่งมาเรื่อยๆทุกคน เอาป้าไว้ไหนกันไกลเนี่ย วันนี้ก็จะไปซื้อ วันนี้จะไปซื้อเข็ม แล้วก็ ซื้อกรรไกรเพิ่มแล้วก็คัตเตอร์ เข็มนี่ก็คือจะ เอ่อนำเอา มาร้อย ร้อยไอ้ ฉัตรนะคะเข็มกับด้ายก็จะนำมาร้อยฉัตร แล้วก็ เอ่ออาจจะมี ลวดนะหรือไม่ก็เอ่อ สายเอ็นนะนะ ที่จะ ไอ ติดใบโพเงินโพทอง แต่ละจุดนะคะก็ต้อง งานต้องเดินแล้ว แล้วก็ติดตรงติดโมบายอะไรให้มันเรียบร้อย แล้วก็จะเปลี่ยนที่จุด ที่ติดกัน เป็นแบบไปปีนี้เราจะเน้นใบโพเงินโพทองแล้วก็ ตามที่ทุกคนเห็นแหละนะก็ท่อ พี วี ซี นั่นแหละ แต่ทำยังไงให้มันดูดี ก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ใครแบบเออดูแล้วก็มันต้องมันบกพร่องตรงไหนก็แนะนำมาได้นะคะเพราะว่าเราจะได้ปรับปรุง เพราะว่าอันนี้ก็คือที่ทำไว้ก็คือคร่าวๆเอาไว้เป็นร่างคร่าวๆส่วนเราจะ ถ้าทำให้มันแบบโอเคที่สุดก็ต้องขยับต้องอะไรอยู่แล้ว แต่ทำให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างไว้ก่อน ก็เหรียญโปรยทานก็สามารถส่งมาเรื่อยๆนะคะ ส่งมาเรื่อยๆได้เลย เราก็จะนำมารวมกันแล้วก็ แจกวัน งานวันบวงสรวงปู่ ตอนเช้าๆก็หนาวตอนเย็น แต่ตอนบ่ายๆตอนนี้บ่ายโมง ตอนนี้เที่ยงหรือบ่ายโมงนี่ ครีมสองเซรั่มสอง โอเคถูก จริงๆว่าจะไปซื้อของแต่เช้าแต่ก็ ทำมันนั้นอันนี้อยู่สุดท้ายบ่ายเหมือนเดิม <laughs> สุดท้ายบ่ายเหมือนเดิม เดี๋ยวไปส่งของรอบบ่ายเดี๋ยวค่อยแวะ แวะดูที่ร้าน ดี ไอ วาย กัน ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจสนับสนุนด้วยนะคะ ใครอยากจะร่วม นางรำร่วมจ้างนางรำด้วยก็ ทักกับแอดมินได้เลยนะคะไม่ก็ยูทูบเบอร์ที่นาก็ได้นะคะแจ้งมาเดี๋ยวป้าจะแจ้งรายชื่อคนที่ร่วม ไอ ซื้อปลาร้าบริจาคโรงทานซื้อปลาร้าทำโรงทานแจกในวันบวงสรวงปู่เดี๋ยวค่อยอ่านรายชื่อให้ฟังแล้วก็ เอฟซีที่ร่วมจ้างนางรำ มากับป้านะคะเดี๋ยวป้าจะอ่านรายชื่อให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็คนที่ร่วมอื่นๆนะคะ ก็ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ได้ไหมเบอร์นี้ใหญ่ไปหรือเปล่า นี่อะไรกล่อง B แล้วกัน B พอหรือเปล่า ลุยงานกันยาวไปทุกคนยาวๆไป น่าจะเป็น B นี่แหละเพราะว่าซอง B คงใหญ่ไปหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกล่อง B โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวแพ็คของเสร็จก็จะไปส่งของช่วงบ่ายแล้วก็มาลุยงานกันต่อนะคะ เมื่อเช้านี้อากาศหนาวจนสิบโมงก็ยังหนาวอยู่ สิบเอ็ดโมงก็ยังหนาวสิบโมงสิบเอ็ดโมงมันจะเริ่มอุ่นๆคือตอนเที่ยงตอนเที่ยงแล้วจะเข้าบ่าย พอดูบ่ายสามขึ้นไปมันก็หนาวแล้วทุกคนนะก็ปีนี้อากาศเย็นกว่าทุกปีก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะแล้วก็ ฝากสนับสนุนนะคะ งานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะไม่ว่าจะเป็น ร่วมนางรำหรือจะร่วม อื่นๆนะคะจะเป็น บายสีจะเป็นผลไม้ในโต๊ะบวงสรวงนะคะเหมือนทุกปีเหมือนทุกปี ก็สามารถนะคะทักสอบถามมาได้นะที่แอดมินหรือไม่ก็ยูทูบเบอร์ที่นาได้เลยนะคะ แล้วก็ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแพ็คของให้เสร็จแล้วก็ไปส่งของช่วงบ่ายกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ